รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อยู่กับทิชานะคะ ในรายการ Mellow Pop Night Live เปิดใจให้ป๊อปเปิด Mellow Pop Night Live ค่ะ รายการที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนกับทุกคนยามค่ำคืนแบบนี้ เราเจอกันทุกคืนวันอาทิตย์นะคะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD นั่นเอง และคืนนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญที่จะมาส่งทุกคนเข้านอน แต่ว่าขอส่งแบบฮอปฮอปเหยินเหยินนิดนึงนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเพิร์ธและแซนต้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ครับสวัสดีค
สวัสดีนะฮะ
ะ
รับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมยังไม่ทันเริ่มเลยพี่ต้องฮอปเลยเนี่ย
โอ้โห
อ่ะก่อนอื่นแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าจ้า
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผม PerthTanapon ครับ
เย้
สวัสดีครับผมแซนต้าพงศพักครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้อัปเดตชีวิตช่วงนี้กันหน่อยเพราะว่าดูแล้วแบบ busy สุดๆ
เพิ่งบินกลับมาจากญี่ปุ่นเลยครับผมใช่ครับ
ใช่ครับ ญี่ปุ่นครับสดๆร้อนๆเลย
ใช่ไหม
สดๆร้อนๆไปทำ fansign มาครับผม
สุดยอดไปเลยมี fansign แล้วซึ่งจริงๆอ่ะเรายังอยู่ด้วยกันไม่ถึง1
ใช่ครับ
ปีเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับประมาณ10 เดือนครับที่ทำงานกับซานต้ามาครับ
ใช่ครับผม10 เดือน
10 เดือน
เพิ่ง 10 เดือนฮะ
ที่คู่กันมาแล้วแบบแฟนๆให้การตอบรับดีมาก
โอ้ เยอะมากเรียกว่าแบบล้นหลามเลยไม่คิดว่าจะมาแบบถึงขนาดนี้แบบคนชอบเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่ เนาะ ใช่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆแรงสนับสนุนเลยครับ
ๆน่ารักมากๆเลยอะถ้างั้นขอถามย้อนกลับไปตั้งแต่เริ่มแรกเลยดีกว่า
ครับผม
เป็นไงมาไงถึงมาคู่กันได้คะสองคนนี้
โอ้โหจริงๆต้องให้เครดิตพี่ถา
ใช่พี่เอ็ก
พี่เอ็กพี่เอโกะ
ใช่ครับผม
มากๆเลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแบบเหมือนเห็นเคมีอะไรเราบางอย่างครับก็เลยเรียกเรามาคุยกันว่าเอ้ยเออ
ใช่
อืม
เนี่ยจะมีแบบให้มาเล่นด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม
เห็นหน้าพี่เพิร์ลครั้งแรกรู้สึกยังไงคะแซนต้า
ตอนนั้นจำได้ครับ ในห้องพี่เอ็ก
อ่า
อ่ะ
ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่เข้าไปเจอพี่เพิร์ด
จ้ะ
ก็
เป็นยังไงบ้าง
<laughs> เกรงตอนแรกเกรงครับผม
อ๋อเกรงด้วยเกรง
ใช่เกรงเพราะว่า
เหรอ
พี่เขาเป็นคนเก่ง
เออ
พี่เขาเป็นคนดังไงคนเราก็เกรงนิดนึง
โอ้โหอะไรขนาดนั้น
คือเราเคยเห็นผลงานเขามาก่อนแล้วแหละถูกไหมแต่ว่าเคยเจอกันแบบตัวต่อตัวอย่างนี้หรือยังคะ
นะฮะ อย่างจริงๆมีเคยเจอไปเมื่อ
มีก่อน 3-4 ปีที่แล้วครับ
3-4 ปีที่แล้วเคยทำโปรเจกต์ด้วยกันใช่
อ๋อนานแล้วนะ อ๋
แต่เป็นแบบแค่ผ่านๆกัน
ครับ
อ
นะครับแบบไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เฉียดกันเท่าไหร่
อืมอืม
ใช่ครับผม
ครับ
แต่ครั้งนี้คือต้องมานั่งคุยกันทำงานด้วยกันเลย
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเพิร์ธล่ะคะเจอซานต้าครั้งแรก
ครั้งแรก ผมจำได้ครับไปเมื่อรายการเมื่อ4 ปีที่แล้วยังไม่ได้คุยกันมีเด็กหัวทองนั่งอยู่ข้างหลังเขาเป็นแบบเด็กหัวผมบ๊อบสีทองไงผมจำได้ น่ารักมุมิเลยฮะตอนนั้น
มุมีเลยเหรอ
จำรายละเอียดได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่จำได้ยังแบบแก้มกลมอยู่ตอนนั้น
โอ้โห
เฮ้ย detail แน่นมากอะ
แน่นจริง
แน่นมาก
จำได้หมดเลยอะ
ครับ
แล้วคราวเนี้ยพอได้คุยกันครั้งแรกอะค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงต่อกันบ้าง
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอคนนี้มันคือร่างสองของเราที่เราค้นหา
คือมันเป็นคนแบบเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนกันมากพี่มันเหมือนกันทุกอย่างไม่ว่าจะสไตล์การแต่งตัวครับหรือ
เออ
อืม
ว่าอะไรก็ตาม
อันนี้นัดกันมาไหม
ตอนแรกไม่ได้นัดเลยฮะ
ใช่ครับไม่ได้นัดเลย
จริงป่ะ
ใช่แล้วแบบจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อย
แต่
เออเออ
ความแบบ ความคล้ายกันหรือว่าอะไรนะฮะ
ใช่ครับแต่ด้วยความที่เราทั้งคู่เป็นคนชอบแบบคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับผม
นิสัยเหมือนกัน
นิสัยคล้ายๆกัน
มี moment ไว้แบบอุ๊ยคนนี้ทำไมดูหล่อกว่าฉันอย่างเงี้ย
บี
คอมเมนต์คอมเมนต์
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลย ไม่มีเลยฮะ
หรอ
ใช่
แวบแรกที่ผมเห็นพี่เขาคือพี่เขาเป็นคนที่หล่อเป็นคนที่หล่อหน้าตา
เออ
เออเออ
ดีแล้วก็เป็นแบบเก่งด้วย
ครับ โอ้โห
อือหือ
เล่นกีตาร์โคตรเก่งเลย
นี่จะอวยด้วย
เพอจ่ายไปเท่าไหร่เนี่ยเขาอวยขนาดเนี้ย
จริง
เยอะครับพี่ไปเดี๋ยว
200 พอพี่
พี่เลี้ยงข้าวต่อไป
โอเคได้เลยครับ
โอมากาเสะปลาทู
อืมเก็บไว้ดีกว่า
เห็นไหมจังหวะเขาโบบากันดีมากเลยอะเนี่ย แล้วพอแบบว่าได้ทำงานร่วมกันจริงๆอย่างที่บอกไปตอนนี้ประมาณ8หรือ10เดือนนะ
ครับ ประมาณ10 เดือนครับ
10 เดือนครับผม
10 เดือนแล้วใช่ไหมคะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหรือว่ามีนิสัยอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เหมือนตอนแรก
รู้สึกสนิทมากขึ้นครับ
ใช่ฮะ
ค่ะ
สามารถแบบคุยทุกเรื่องกับน้องน้องได้ทุกอย่างเลย
เหมือนกันเลยฮะ
แบบ
อืม
ไม่ว่าจะปรึกษาเรื่องอะไรก็ตามก็คือเอ้ยเออก็ได้คิดเขาเป็นช้อยแรกๆเลยที่เราจะเลือกปรึกษาเขาเลยนะครับ
อืม
ผมก็เหมือนกันครับ
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วก็จะได้คำตอบที่เราต้องการครับผม
ค่ะ
อ่า
อ่า
ใช่บ้างไม่ได้บ้าง
<laughs> บางทีก็ไม่มีสาระเท่าไหร่
ใช่ครับเออแต่ชอบคุยกับพี่เขาครับ
นะครับ
บางทีก็ติดเล่นบ้างอะไร
ใช
ส่วนใหญ่
่
บ้าง
จะเน้นไปทางติดเล่นครับพี่
ใช่ฮะ
ครับ
พูดถึงการเป็นนักแสดงกันก่อนดีกว่าถามถึงจุดเริ่มต้นของแต่ละคน
ครับ
ผลงานแรกในฐานะนักแสดง
ถ้าเป็นผลงานแรกเลยนี่จะเป็นน้ำโฆษณาผลไม้ครับ
ตอนอายุ
อายุ13 14ครับเด็กมากแล้วก็มาเล่นซีรีส์ตอนอายุ15
เฮ้ย
16ครับ
ก็เด็กมากอยู่ดีเนาะ
ก็เด็กๆเลยครับ
และซานต้าล่ะคะ <laughs> ไหว้เลย
สวัสดีครับขอ
โอ้โหไม่เป็นไรยังอายุใกล้ๆกันตะ
ฝากตัวด้วยนะพี่อ๋อโอเคโอเค
มันจะดูเป็นลุงไว้แล้ว
โอเค ครับผมของผมก็ประมาณ น่าจะช่วง15ครับผมตอนนั้นเข้าไปประกวดรายการ To Be Number One ครับผมหลังจากประกวดเสร็จก็เข้ามาได้เล่นซีรีส์ใช่ครับผมตอนประมาณ 10 17 18ใช่ครับตอนนั้น
อื ม ค่ะ แล้วพอได้มาเล่นคู่กันในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สนุกมากตอนถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าสนุก ที่สุดในเรื่องเรื่องหนึ่งตั้งแต่ทำงานมาแหละ
<laughs> สนุกจริง
อืมอื
สนุก
คือ
ม
มากครับ
ไม่ได้มีแค่เราแล้วนะยังมีพี่ๆในกองที่แบบ
ใช่ครับ
โหปั่นกันสุดๆเลยครับผม
มันสนุกเกินไปฮะ
ใช่ครับบางทีก็สนิทเกิน
เพราะเรื่องนี้มีตั้งสามคู่ถูกไหมคะแล้วดูแลวปั่นทุกคน
สามคู่ครับ ทุก
ปะโอ้โห
สุดๆเลยครับ
โดยเฉพาะพี่จูเนี่ย
พี่จูนี่ตัวหนักเลยฮะ
พี่จูพี่บุ๊กเนี่ย
หนักเอาการครับ
ในโอกาสก็แสดงว่าในกล่องก็จะมีแต่ความสนุกสนานแต่ว่ามันอาจจะมีความคาดหวังนะเนาะ
ใช่ครับ
ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
นิดหนึ่งครับตอนนั้น
ใช่ไหมคะ
ก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าพี่เพิร์ลเขาจะบอกผมตลอดว่าแบบอย่าไปคาดหวังก็เราก็จะไม่ผิดหวังทำให้เต็มที่ที่สุด
อืม อืม
ทำให้เต็มที่พอ
พออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
มีบทบาทไหนไหมที่เราใฝ่ฝันเลยว่าอยากจะเล่นบทแบบนี้สักครั้งในชีวิต
ผมอยากเล่นบทเท่ๆครับเป็นมาเฟียอะไรอย่างนี้
อืม นี่
จริงๆอยากลองกับต้าเหมือนกันเรื่องนี้เพราะว่า
แบบ ใช่ไหม เนอะ
น่ารักมาสักสองประมาณเนี่ยเรื่องเดี๋ยวจะมีเรื่องนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
แบบเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็
ค่ะ
ที่จะเป็นน่ารักอยากจะลองแบบจริงจังกับต้าเป็นดราม่าแบบ
เป็นน่ารักเหมือนกัน
ขึมๆเลย
ขรึมๆเลยสักเรื่องหนึ่งครับ
ใช่
โอ
แบบ
้
มาสู้กันเองอะไรอย่างนี้ไหม
สู้กันเองอะไรเนี่ยก็น่าลอง
อืมอะไรอย่างนั้นใช่ครับผม
ใช่
นะคะอันนี้เป็นผลงานในเรื่องของการแสดงแต่คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเป็นศิลปินบ้างทั้งสองคนเนี่ยเดบิวต์มาแล้วเรียบร้อยนะคะอย่างที่บอกไปเกินไปแล้วว่าแนวเพลงต่างกันมากเลยอ่ะ
ครับ โอ้โหเยอะๆมากครับ
สุดๆครับผม
ใช่ไหม
ใช่
สุดๆเลย
ของพัดจะเป็นแนวแบบร็อกเลย
ผมเป็นล็อกเลยครับชอบร็อกเมทัลชอบล็อกเก่าๆ80
อืม
90เลยนะครับ
นี่
ก็คือฟังแนวนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยปะคะ
ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
อืมแล้ว
อืม
ของต้าก็
เซนต้าล่ะ
ของผมก็จะเป็น feel แบบ ไอดอลครับผมเป็น feel บอยแบนด์ครับผม
อืม นี่
ใช่ก็จะเป็นแหวกออกมาอีกแบบหนึ่งเลย
ค่ะคนละสไตล์ก็คือจะเป็นแนวเต้นเลยของเรา
ใช่ ใช่ครับผมเป็นแนวเต้นเลยฮะแต่ว่า
performer
เอาจริงๆอะล็อกผมก็ชอบนะ
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ผมก็ชอบแต่ว่าถ้าฟังเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ฟังบ่อยมากนักแต่ว่าชอบลองชอบแบบ
ไม่ได้ฟังบ่อย ล็อก
อ่า
perform เป็นล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับผมเท่มาก
ใช่ครับ
แล้วมี playlist แนวไหนไหมคะที่ฟังร่วมกันแชร์กันได้
น่าจะ
ฮิปฮอปไหม
ฮิปฮอปครับพี่
อ๋อชอบฮิปฮอปทั้งคู่เหรอ
ใช่ครับ
คือใช่ครับมีผมมันมีฟังบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยก็เท่ดีอะไรนะฮะ
อ่าจริงเพราะว่าเทรนด์ตอนนี้เพลงแบบในโลกเลยเนาะมันจะต้องมีแรปไปผสมบ้าง
นี่ ใช
มีความเป็นฮิปฮอปหน่อยซึ่งตัวเซนต้าเองก็คือเป็นสายเต้นไป
่
train ที่เกาหลีมาแล้วด้วย
ครับผม ครับผม
สุดยอดเลยอะแชร์พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เกาหลี
ก็ตอนนั้นออดิชั่นครับผมออดิชั่นไป
เออ
ประกวดรายการรายการหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็ได้เข้าไปแล้วก็ได้มีโอกาสไปอยู่ที่เกาหลีประมาณ6เดือนใช่ครับผมก็ไปอยู่ในที่นั่นแล้วก็
อืม
กินนอนที่นั่นซ้อมที่นั่นเลยครับผม
แต่ตอนนั้นเราพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ถูกไหม
ใช่ครับไม่ได้ครับก็มีเรียนเรียนไปก่อนหน้าที่จะไปประมาณ2-3 วันสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่โอ้โหน้อยมาก
ใช่ครับก็เอายอมรับตรงๆว่าเครียดครับช่วงนั้น
อื ม
ใช่แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากหาจากไหนไม่ได้
ค่ะ จริงนะเพราะว่าเขาก็ซ้อมกันหนักไหมคะ
ซ้อมกันก็ประมาณหนึ่งเลยครับผมก็เพื่อความ
เออ
perfect อะเนาะ
เพื่อความเป๊ะ
ใช่ครับผมแต่ก็รู้สึกสนุกที่ได้ทำครับแล้วก็ได้เหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากเลยครับ
อ่า ดีเลย แล้วก็ได้เอาประสบการณ์ตรงนั้นนะกลับมาใช้ที่นี่ด้วย
ใช่ครับผม
มีสอนเพิร์ธเต้นบ้างไหมคะ
เฮ้ยจริงๆ
มีนะครับแต่ผมแบบโอ้โหเรียนรู้ช้ามากขาแข้งผม
มี
เรา
พันกันจะหัวทิ่มเอาพี่
สนิทกับร่างกายไหมเพิร์ธ
ยากมาก
นี่
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเลย
<laughs> เดี๋ยวน้องพาสนิทพี่
อะไรนะโอ้โหได้เลย
เดี๋ยวน้องพาสนิท
ใช่ไหมแต่เต้น challenge ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆเดี๋ยวก็จะแบบเออได้เอง
ครับ ใช่ครับผม ใช
ได้
อะไรอย่างงี้
่ มัน
เหมือนกิ้งก่าเต้นนะครับผม
เอ้ยมันเต้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งใช่
เอาโอเคได้เดี๋ยวจะพยายามฝึกไง
อ่ะถ้างั้นให้แบบ feedback ผลงานเพลงของแต่ละคนหน่อยดีกว่า
ครับ
feedback กันแบบซึ่งหน้าแบบนี้เลย
อ๋อหมายถึงว่าผมบอกของ
ครับ
ใช
น้องใช่ไหมฮะ
อ่า
่
จริงๆก็ ดีใจกับน้องครับรู้สึกว่าผลงานน้องดีมากในสิ่งที่เขาพยายามแบบทุ่มเทกันมากว่าเขาจะแก้เพลงกันกว่าเขาจะทำเพลงออกมาทำท่าเต้นเลยเนี่ยแล้วต้าเป็นคนที่ตั้งใจมากครับตั้งแต่ไปเขาเรียกอะไรนะ เป็น trainee ที่เกาหลีอะไรเนี่ย
ไป trainee ใช่ครับ
ก็ดีใจที่น้องมาถึงวันนี้ได้เดบิวต์ออกมาเป็นวง ภูมิใจมาก
ขอบคุณครับ
ครับอ่ะเปิดสักหนึ่งท่อน
น่ารักมาก
<laughs> โอ้พอกัน
อ่ะแล้วของต้าล่ะคะ
<laughs> ครับก็จริงๆดีใจกับพี่เขามากครับได้ทำเพลงในสิ่งที่แบบเป็นสไตล์ที่ตัวเองชอบผมรู้สึกว่าพี่เขามี passion ในด้านนี้สูงมากๆเขาเป็นคนที่ชอบดนตรีแบบสุดๆของเขาเลยครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีความเป็นตัวตนของเขาออกมาอีกแน่นอนครับผมก็ฝากทุกคนติดตามพี่เขาด้วยนะครับ
น่ารักมากมีแผนจะออกคู่กันไหม
ผมครับ เร็วๆนี้ฮะ
เอ้ย
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
จริงปะเนี่ย
จริงครับเร็วๆนี้
อันนี้หลุด spoil ปะเนี่ย บอกได้แล้วใช่ปะ
น่าจะได้นะผมว่าเร็วๆนี้แหละ
น่า ก็น่าจะได้ครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยฮะ
อุ้ย
นี่
อยากรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรอดูกันได้แต่วันนี้พี่อยากรู้ว่าเราอ่ะได้ทำงานในวงการบันเทิงหลากหลายแล้วทั้งเรื่องของการแสดงการเป็นศิลปินจริงๆเรามีความฝันอะไรไหมคะว่าจริงๆจุดสูงสุดในชีวิตของเราที่เราอยากจะไปให้ถึงอ่ะมันคืออะไรคะ
ครับ ครับ
ผมมีความฝันว่าอยากสักวันหนึ่งอยากขึ้นคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะๆกับวง
อ่า
ใช่ครับผม ใช
feel แบบ
่
ราชมังสักรอบ
อะไรอย่างนั้นใช่ครับผม
อะอย่างนั้นเนาะ เข้าใจเลยอ่ะมันเป็นความฝันของศิลปินจริง
ใช่ครับอยากขึ้นคอนเสิร์ตแบบได้โชว์ให้คนเยอะๆเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็เหมือนต้าครับคล้ายๆกันแต่ก็อยากเล่นกับวงอยากทำให้ล็อกกลับมามันอีก ใช่ ครับ
ๆเพราะว่าจริงๆอ่ะยุคก่อนหน้านี้ประมาณยุค 2010 กว่าๆ
2000ก็ยัง ใช่ครับ
ที่ร็อกก็คือครองเมืองอ่ะ
คลองเมืองจริงก็คลองมา80 90เลยนะครับ
มาตลอดเนาะแต่ว่ายุคนี้อาจจะหลบให้
ใช่ครับ
T-pop เขานิดนึงเออ
ที่ป๊อปเขามาใช่
T-pop เข้ามาจริง
แต่จริงก็คือดีดีทั้งคู่นะรู้สึกว่ามันก็เป็นคนละสไตล์ที่แบบลงตัวกันเลยเนี่ย
จริง
ๆจริง
ครับ
จริงจริง
จริงมาอยู่ด้วยกันได้นะคะปกติก่อนนอนทำอะไรกันบ้าง
ใช่
ก่อนนอน
ไถ feed ไหม
ไถ feed TikTok
อ๋อไถ feed TikTok ของผมนี่
อะไรอย่างนั้น
จะไถ feed Facebook ฮะดูแก่เลย ผมหาซื้อของครับชอบซื้อของ
ช้อปปิ้งออนไลน์เหรอ
ผมจะซื้อพวก ของแต่งรถอะไรมันต้องไปดูใน Facebook พี่
อ๋อมันจะเป็นกลุ่มปะ
กับเครื่องดนตรีนี่ก็จะอยู่ใน Facebook ฮะ
จริง
อ๋อ
<laughs> พวกขายของแบบอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
ใช่
เออ
อยู่ใน Facebook หมด
ออนไลน์มันจะอยู่ใน Facebook หมด
ใช่
มันจะเป็นพวกเพจเป็นกลุ่มแยกต่างหากเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่เป็นกลุ่มๆอะไรกันนะครับ
อ่าอันนี้ช้อปปิ้งออนไลน์
ครับ
เออ
ฝั่งนี้ถ่าย TikTok
ถ่าย TikTok ครับผมเป็นสายชอบดูไปเรื่อยฮะ
ถ่าย
อืมอืม
ดูไปเรื่อยๆเพราะผมชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเต้นไปเรื่อยๆอ๋อก็มีบ้างก็แบบลุกขึ้นมาแบบเอ้ยอะไร
มีลุกขึ้นมาเต้นบ้างไหมตอนแบบตอนกลางคืนดูอยู่แบบลูกเจ้า <laughs>
ไม่มีสิไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มีดูเฉย
อยู่เฉยๆครับ
เคยจำสถิติตัวเองได้ไหมคะว่าตอนแรกกะจะถ่ายแค่ครึ่งชั่วโมงถ่ายไปถ่ายมากี่ชั่วโมง
เคยนอน6 โมงเช้าเพราะถ่าย TikTok ครับ
โอ้โห
ใช่
แซนต้าเอาจริง
จริงฮะ
วัยรุ่นมากเลยอ่ะ
ครับมันตอนแรกมันก็กะว่าชั่วโมงเดียวแหละถ่ายไปถ่ายมาเพลิน
แล้วดูไป 6 โมง
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า แล้วมีประสบการณ์ค่ำคืนพิเศษไหมที่แบบเคยเกิดเหตุการณ์บางอย่างคือเราจำไม่ลืมเลยจะเป็นเรื่องสนุกก็ได้นะหรือเป็นเรื่องตลกหรือเรื่องแบบโปะๆก็ได้ขอเป็นเรื่องที่เกิดตอนกลางคืน
ของผมมีฮะมี
มาเลยค่ะแซนต้า
เพิ่งเกิดไปล่าสุดนี้เลยครับ
เกิดอะไรขึ้น
ยังไงสิ
นัตโตะครับผมพี่รู้จักไหมฮะนัตโตะ
อาหารญี่ปุ่นใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ที่มันเป็นถั่วเหม็น
ที่มันเป็นชายถั่วเหม็นๆครับก็
เออ
ล่าสุดนี้ไปญี่ปุ่นกับ
อ่ะ
<laughs> เราก็ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วแหละแล้วก็ไลฟ์ไปโชว์กันไปเลย
ครับ
ก็ <laughs> เป็นค่ำคืนที่ หอมหวาน
หอมหวานเต็มปาก
หอมหวานโดยเฉพาะนัตโตะ <laughs> หอมหวานมากเลยเขาป้อนผมมานี่คำใหญ่
อ่า
ใหญ่ๆเลยอะพี่
คุณเพิร์ดป้อนด้วย
ใช่
ป้อนด้วย
แต่ผมป้อนเขาน้อยๆนะ
เออ
แบบนิดเดียวอ่ะ
คือเรากะให้เขาชิมแหละแต่เขากะแกล้งเราเต็มที่เลย
ใช่ เต็มคำเลยครับผม
โอ้
โอ้โหเต็มคำหอมเลยทีนี้
หอมเลยค่ำคืนนั้นหอมหวาน
ก็คือกินกันครั้งแรกทั้งสองคนเลยปะคะ
คือผมไม่เคยกินครับแต่ต้าน่าจะยังไม่เคยชินกับกลิ่นนาโตะเลย
เป็นครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรกก็ว้าวเลยแหละ
ใช่
โอ้โห
ว้าว
แล้วครั้งแรกเดินโดนเข้าไปขนาดนั้นน่ะมันก็เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
โอ้โห ใช่ครับผม
แต่เราสามารถกลืนเข้าไปได้ใช่ไหม
ไม่ได้จริงๆครับพี่ไม่ได้
ไม่ได้คายคาย
ขายครับแต่นี่
คายแล้วก็เอามาให้ผมกินต่อพอคายปุ๊บตักอันนั้นมาให้ผมกินต่ออีก
กลืนได้ บ้ามันคนละมุม
อ๋อมันคนละมุมแต่อยู่ในกล่องเดียวกัน
มันคนละมุม ใช่
โอเค
แต่มันคนละมุมไง
อ๋อคนละมุมคนละมุม
ใช่ผมตักฝั่งที่มันไม่โดน
โอ้โหกล่องนิดเดียวคนละมุม
ผมมันมุมอยู่มุมซ้ายมุมผมตักฝั่งขวาให้อะไรอย่างนั้น
อ่าโอเคได้
พี่เกือบเชื่อแล้วนะเมื่อกี้เอาจริงๆ
แต่กล่องนิดเดียวเองพี่ก็คือตาโบ๊ะออกไปก็คือเกือบเต็มกล่องอะ
ก็คำที่พี่ตักมามันเต็มอ่ะ
คือนัตโต้มันแบบกลิ่นมันแรงมากอะเนาะ
ใช่
ครับผม
เวลาเขาขายมันจะเป็นกล่องเล็กๆอะ
ครับเป็น เล็กๆใช่ครับ
แล้วคลุกกับข้าว
ใช่ ใช่
อ่า
มันจะพอดี
มันจะอร่อยกว่า
ของผมกินสดเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
หอมหวาน
คุณทำได้ยังไงคุณธนพล
ยิ่งบอกเลยยิ่งกว่าเต้าเจี้ยวอะ
จิตใจทำด้วยอะไร
ครับ
แต่เขากลืนได้นะพี่เขากลืนได้นะ
อ่ะ เขาเก่งนะ
โอ้โหครับกว่าจะเก่งก็ผ่านอะไรมาเยอะครับโดนแกล้งมาก่อน
นี่ ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบเลย
อร่อยอ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือไปดูได้เพราะตอนนั้นไลฟ์สด
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
นะคะก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักสนุกสนุกของน้องๆนั่นเองสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลงานตามมาอีกประมาณ 3,800 เรื่องนะคะ
โอ้โหสาธุ
โอ้
ขอเวลา3ชั่วโมงในการฝากทั้งหมดนี้
ว้าวอยู่กันไปยาวๆฮะก็ฝากซีรีส์นะครับผมขอฝากแฟนคอนของพวกเราก่อนเลยดีกว่า
ครับ ครับ แฟนคอนก่อน ได้ครับ
ครับก็ฝาก fan con ของพวกเราด้วยนะครับ PerthSanta Time Stopper Fan Con ครับผมก็กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับในวันที่
Time Stopper Fan Con ครับ
19กรกฎาคมนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับผมบัตรน่าจะโซเอาไปแล้วครับ
โซเอาไปแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถมาดู live streaming ได้ทั่วโลกเลยนะครับยังไงก็ฝาก fan con เราด้วยครับตั้งใจทำสุดๆเลยครับ
ใช่ครับผม ครับแล้วก็มีซี
ซีรีส์
รีส์ของพวกเรานะครับผม
ครับ
Love You Teacher รักครูเท่าโลกนะครับผมก็
ครับผม
น่าจะอีกยาวเลย
อีกยาวอีกนานครับ
ครับผมฝากด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะ อันนี้เริ่มถ่ายทำกันยังคะ
ยังครับพี่
ยังครับ
เป็นโปรเจกต์มาแล้ว
เป็นโปรเจกต์มาเลยครับ
ใช่กำลัง
เดี๋ยวกำลังจะถ่ายทำ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังเป็นหวานๆอยู่
หวานหวานนิดๆครับ
มันหวานใช่
ต้องติดตามกันว่าจะเป็นยังไง
ก็ รอดูพอร์ตครับผม <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันฮะ
เออ อ่ะรอดูกันอีกทีแต่ว่าได้ติดตามกันแน่นอนนะคะยังไงก็ติดตามผลงานของน้องๆได้เลย มีช่องทางส่วนตัวไหมคะจง IG หรือว่า TikTok ติดตามช่องทางไหนดี
ครับ
ของผม Instagram เพิร์ดแล้วก็ PPE เลยครับทั้งหมดเลยทั้งไอ Instagram Twitter เอ้ย Instagram X แล้วก็
X แล้วก็
TikTok ครับ
ได้เลยค่ะซันต้าค่ะ
อืม ครับผมก็ IG ของผมก็ santa.pp ครับผมจะชื่อเดียวกันกับ TikTok นะครับแล้วก็ X นะครับเป็น pp santa ครับผมสลับกันฮะ
โอเค วันนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมากๆเลยนะค
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ะ
ครับ
มากๆเลยนะ
ขอบคุณนะค
ครับ
ครับขอบคุณนะฮะ
ะ บอกเลยว่าสนุกสนานมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดู EP นี้แบบ full episode สามารถเข้าไปดูได้เลยที่ YouTube ของเรา Mellow POP นะคะ หรือว่าติดตามรายการของเราได้ค่ะ Mellow Pop Night Live เนี่ยจะเป็นทุกคืนวันอาทิตย์ เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD นั่นเอง วันนี้หมดเวลาของเราทั้ง 3 คนแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปอัปเดตชาร์ตกันดีกว่า สัปดาห์นี้มีชาร์ตเพลงอะไรกันบ้าง วันนี้เราทั้ง 3 คนลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เย้สวัสดีคัรับ
บ
Right now. Mama move in, mama move on, come on.
โอ้
อะไรอะคะ
โคตรยาก
ในบ้านเหรอ
ตัว extrovert entertain ตัวฮาแล้วฉันเป็น introvert
สามีนะ เธอเป็นตัวฮาถูกไหม สาวออฟฟิศตัวแรงคิวีนะ
ว้าย
ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยทำไมอะ
สวมเลย
ยังไง สาวออฟฟิศตัวเลิศมาสายกลับก่อนแต่แอบเซ็กซี่
โอ้
ไปก่อนนะคะ
เฮ้ยทำไมตรง
ของดิฉันสาวออฟฟิศที่ประจบอยู่ข้างคนชนะเท่านั้นแหละเลิศ
ไอ้ตาม
นั่งตรงนั้นไม่ได้ค่ะต้องที่ประธานค่ะมานี่
ฉันก็ประธานบริษัทไงได้หรอ
โอ้โห
สาวๆครับ การทำงานในสัปดาห์นี้ของพวกเราเนี่ย มีปัญหาอะไรกันบ้างในบริษัทของ Mellow POP Office ครับ
ไม่มีนะคะบอสที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้บอสนี่เก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลยค่ะบอสตัดสินใจได้ถูกต้องค่ะ ขอทานได้ไหม
เป็นอะไรกันไปหมดวะออฟฟิศเนี้ย เสร็จหรือยังฉันรีบ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
เครียดเลยเนี่ย
เอาขึ้น
แล้วทำไงให้ลง
บอสไปเถอะบอสออกจากที่นี่เถอะไม่ work แล้วตอนนี้เราเลิกประชุมเถอะ
ไหวไหมเนี่ย
เอาไป move on right now go
โอเค
ขอขึ้นเร็ว
ไม่พูดลาออก
ถ้าเพื่อนไปหนูว่าเดี๋ยวเจอวันหลังนะคะบอสค่ะ
ด้วย Mellow POP ออฟฟิศนี้คงไม่รอดแล้วครับ
괜찮아요. 괜찮아.
Right now. Mama move in, mama move on, come on. To move in or move on.
สวัสดีครับ อยู่กับดีเจพี่โด่งฮะ อยู่กับทุกคนในค่ำคืนนี้ในช่วงของ Mellow POP อัปเดตเพลงฮิตประจำสัปดาห์ ทั้งเพลงไทยและสากล ไปดูกันเลยว่า Mellow POP Top 5 Music Chart จะมีเพลงอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ อันดับที่ 5 เพลงช้าสุดซึ้งกินใจ I'm OK Not OK Boy Pod featuring Bilkin
ฉันคิดถึงเธอมาก อยากให้เธอรู้คิดถึงมากๆ อยากระบาย
อันดับที่ 4 ยังคงอยู่กับบอยกรุ๊ปสุดฮอตแห่งปี Bow Wow But Because of You I Shine อันดับที่ 3 เม้นหยอกหยอกเพลงฮิตสุดน่ารักของ 5 หนุ่ม PERSES
คอมเมนต์ตลอดเม้นอยากอยากแท้จริงต้องการจะบอกว่าฉันคิดถึงเธอตลอดไม่ได้แค่หยอกว่ามันเฝ้าเพ้อถึงแต่เธอ
อันดับ 2 ทุบสะโพกกันทั่วบ้านทั่วเมืองอีกครั้งกับ When I'm With You Lisa feat Tyla
When I'm with you.
และอันดับที่ 1 G-Bad แจ็คสันหวัง ซิงเกิลสุดเท่ของพี่แจ็คจากอัลบั้ม Magic Man 2
Life is great. Just gotta be a dick sometimes. You only live once. Just gotta be a dick sometimes. Life is great. Just gotta be a dick sometimes.
Exclusive สุดๆ Mellow POP มีเซอร์ไพรส์จากศิลปินสุดฮอตพี่แจ็คสันหวังเจ้าของเพลงฮิตติดชาร์ตอันดับหนึ่งไปชมกันเลยครับ
Thank you so much for making G-Bad number one. Magic Man 2 is coming out on July 18th. Let's look forward. Thank you, Mellow Pop, for all the listeners, for just helping spread my music, because this is all I really, really want. It means a lot to me. Thank you so much.
และนั่นคือ 5 อันดับเพลงฮิตติดชาร์ตของ Mellow POP ประจำสัปดาห์นี้ ติดตามชาร์ตเพลงฮิตเพลงใหม่มาแรงเต็มๆได้ Mellow POP Top 20 Music Chart ทุกคนยังสามารถขอเข้ามาได้ที่ Inbox Facebook Mellow POP ตลอดทั้งสัปดาห์เลย พี่ๆดีเจพร้อมเปิดให้ทุกคนแล้วครับ นอกจากนี้ Mellow POP ยังมีกิจกรรมให้ผู้ชมและแฟนๆ ได้ร่วมสนุกกันด้วย นั่นคือโหวตประจำเดือน Mellow POP Music of the Month สามารถร่วมโหวตให้เพลงที่คุณชื่นชอบได้ทางเว็บไซต์ของ Mellow POP นั่นเองโหวตฟรีวันละ1ครั้ง หรือใครอยากโหวตแบบจุใจ ก็สามารถเติมเหรียญเพื่อโหวตให้เพลงที่คุณชื่นชอบได้เลย แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ทุกคืนวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD และดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ของ Mellow POP สำหรับวันนี้ DJ พี่โด่งและ Mellow POP Night Live ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ Good Night ฝันดีครับ